ขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4มีนาครับ พระเครื่องและวัตถุมงคลนอกจากจะเป็นเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เราดำรงตนอยู่ในพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์แล้ว มีหลายๆคนที่เข้าสู่ทางธรรมด้วยวัตถุแห่งธรรมก็ไม่น้อยเลยนะครับ นอกจากนั้นพระเครื่องยังมีจิตและวิชาของผู้สร้างประจุไว้ และยังมีมวลสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจด้วย ภายใต้หลักของแร่รักษา พืชรักษา และสัตว์รักษา ในยุคที่เรายังไม่มีโรงพยาบาล เราก็เข้าวัดไปหาหลวงพ่อหลวงปู่เมื่อเราเจ็บป่วยกันใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องของพลังจิต ทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้กันแล้วครับ เมื่อพูดถึงส่วนผสมมวลสาร โดยเฉพาะวัตถุประสงค์การสร้างแล้ว การจะเลือกอาราธนาพระเครื่องไว้คุ้มครองตัว เก๊กับแท้จึงต่างกันอย่างมากมายเลยครับ และคลิปนี้เราจะมาเช็คพระนางพญากันครับ พระนางพญาเป็นพระเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นในยุคอยุธยา ถือได้ว่าเป็นพระเครื่องสำคัญ เพราะว่ามีประวัติการสร้างเกี่ยวเนื่องกับบุคคลสำคัญครับ อาทิเช่น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระวิสุทธิกษัตรี ซึ่งพิธีการสร้างวิชาความรู้คาถาอาคมจากเกจิอาจารย์ผู้สร้างในยุคสมัยนั้นก็พอเดาได้ว่าน่าจะไม่ธรรมดาครับ รวมถึงวัตถุประสงค์การสร้างในเรื่องของการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เอาชัยชนะในการรบเพื่อปกป้องบ้านเมืองและประชาชน พระนางพญาจึงถือได้ว่าเป็นพระเครื่องทรงคุณค่าทั้งในด้านวัตถุและจิตใจครับ การพิจารณาพระนางพญาเราจะดูที่ความเป็นดิน ผสมมวลสาร กดพิมพ์ แล้วเผาผ่านอายุมาแล้วประมาณ 400 ปี โดยปกติแล้ว 4 มีนาจะแบ่งพระเนื้อดินเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือเผาอ่อนและเผาแกร่ง เปรียบเทียบก็เหมือนการเผาหม้อและเผาครกก็ได้ครับ ซึ่งจะไม่ได้แยกว่าพระใดต้องเผาอ่อน พระใดต้องเผาแข็งหรือเผาแกร่ง เพราะขึ้นอยู่กับส่วนผสมและแรงไฟนั่นคือการสร้างนั่นเองครับ ซึ่งจะกำหนดให้ทุกองค์ต้องเหมือนกันคงไม่ได้ ด้วยปัจจัยเรื่องปริมาณและความละเอียดของแร่ การวางไกลหรือใกล้ไฟ หรือแรงไฟที่สัมผัสกับพระแต่ละองค์แน่นอนว่าย่อมไม่เท่ากันครับ ซึ่งทุกขั้นตอนทำด้วยมือไม่ได้มีการชั่งตวงวัด ดังนั้นบางคนที่บอกว่าให้จำดิน ดินลำพูน ดินกำแพงเพชร หรือดินพิษณุโลก 4 มีนาคิดว่านอกจากดินแล้ว เรายังมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญการท่องจำย่อมไม่ใช่แนวทางการเรียนรู้ที่ดีเท่าไหร่ครับ ว่าด้วยพุทธศิลป์ของพระนางพญา พระนางพญาจะเป็นพระพิมพ์ทรงสามเหลี่ยม ส่วนมากจะเห็นเป็นการตัดสามครับ แต่องค์นี้ด้านบนตัดตรงเลยดูเป็นการตัดสี่ด้านในจะเป็นรูปองค์พระประทับปางมารวิชัย ยอดเกศเรียวเล็กแหลม เศียรใหญ่คางแหลมเข้าใบหูยาวจดบา ลำตัวหนา แขนขวาทอดยาว มือขวาประทับบนหัวเข่า แขนซ้ายวงแขนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มือซ้ายวางบนหน้าตัก ขาขวาทับขาซ้าย ด้านหลังจะเรียบครับ ประเมินสภาพเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่สูงและต่ำจะมีความแตกต่างกันชัดเจน เห็นได้จากพื้นที่สูงจะดูช้ำๆและสีเข้มกว่า ส่วนพื้นที่ต่ำหรือในร่องจะเห็นความนวลสะสมตัวครับ เนื้อพระโดยรวมดูมีความชื้นสะสม เห็นความฉ่ำและช้ำ ผิวดูแห้งกรอบ ลักษณะเหมือนเคยผ่านการใช้ติดตัวเมื่อนานมาแล้วครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันนะครับ พื้นฐานการเช็คเนื้อพระเก่าเราจะเช็คกันที่ความแห้งนวลคำถามครับทำไมต้องดูความแห้งนวลก็เพราะว่าพื้นฐานของวัตถุต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับองค์พระก็คือการสัมผัสกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนเย็น และก็เกิดความชื้นขึ้นครับ พูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับ เพราะว่าการออกซิเดชันคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น และเกิดการเปลี่ยนแปลงตามชนิดของวัตถุ และตามการผ่านอายุครับ ความชื้นที่เกิดขึ้นในองค์พระเมื่อระเหยออกมาด้านนอก ก็จะนำพามวลหรือสสารตามออกมาด้วย เมื่ออากาศร้อนขึ้น ความชื้นก็จะแห้งไป แล้วก็เกิดการตกผลึกและสะสมตัว หรือจะให้สรุปง่ายๆก็คือการพิจารณาการผ่านอายุผ่านการเกิดชั้นผิว หรือว่าดูเปลือกผิวที่สะสมตัวนั่นเองครับ หลังจากที่เพื่อนๆเห็นองค์พระว่ามีความแห้งและนวลแล้วเราจะมาเช็คความเหี่ยวของเนื้อพระกันต่อครับ ลองนึกภาพการผสมดินและมวลสารเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะพันองค์หมื่นองค์ กดพิมพ์ด้วยมือทั้งหมดนะครับ การสร้างในยุคนั้นจนถึงการผ่านอายุของดินแร่รวมถึงตัวประสานเนื้อหรือว่าน้ำว่าน ทุกองค์ประกอบเกิดการเปลี่ยนหรือเสื่อมสภาพขึ้นเช่นกันครับ เมื่อมีความเสื่อมสภาพของเนื้อบวกกับธรรมชาติผิวที่เกิดขึ้น ควบคู่กันว่ากันที่ 400 ปีโดยประมาณ ความเหี่ยวของเนื้อและผิวจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะเห็นได้ครับ บางจุดจะเห็นเป็นเนื้อดินกร่อนเป็นชั้นๆเลยก็มี ไม่ใช่เรียบตึง ไม่ใช่ลื่นมือ ชัดได้ครับ แต่ไม่ถึงขนาดคมไปหมดทุกจุด โดยส่วนมากที่4มีนาเคยตรวจพระนางพญารวมถึงพระขุนแผนบ้านกลาง ซึ่งเป็นพระเครื่องในยุคเดียวกัน นับเฉพาะที่ตรวจผ่านมือผ่านตาเท่านั้นนะครับ แร่ในพระนางพญาจะดูละเอียดกว่า แร่จึงมีการประสานกับดินเมื่อถูกแรงไฟมากกว่าเช่นกันครับ ส่วนพระขุนแผนเนื้อมักจะดูแห้งกรอบ มีการใช้แกลบเพื่อบ่มความร้อนด้วย แต่มวลสารหรือแร่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่า จึงมักเห็นการปริแยกเป็นชั้นๆได้มากกว่าพระนางพญาแต่ว่า ยึดเป็นเกณฑ์ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องประเมินสภาพพระแต่ละองค์ด้วยครับ มองไกลแห้งส่องใกล้ฉ่ำดูโดยรวมแล้วต้องนวลตา เพราะการตกผลึกหรือตกตะกอนทิ้งคราบทำให้ผิวพระดูมีความแห้งคลุมครับ ส่องลึกๆจะเห็นความฉ่ำจากผิวใหม่ที่เกิดขึ้น และการสะสมตัวทั้งหมดทำให้ผิวพระเก่าดูนวลตา ชั้นผิวเป็นธรรมชาติที่สำคัญมากๆในการพิจารณาวัตถุโบราณรวมถึงพระเก่าครับ ด้วยการสร้างและความเป็นดินเผาที่ผ่านอายุมาแล้ว 400-500 ปี ต้องมีธรรมชาติเกิดขึ้นไม่ว่ายังไงต้องมีครับ เหี่ยวกร่อนช้ำ ดินเสื่อมสภาพหมดความเหนียว จะยังสดฉ่ำเนื้อเรียบตึง ขอบคมเป็นสันไปทั้งหมด ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับเรามาเช็คความหลากหลายกันต่อครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าพระเก่ามักจะดูมีมิติ เพราะว่าความมีมิติเกิดจากที่บนองค์พระเกิดธรรมชาติเข้มอ่อนสูงต่ำและหนาบางไล่ระดับกันครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้องค์พระเกิดเป็นมิติขึ้นไม่ดูแบนๆ เส้นสายและสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เราจะเห็นว่าบางจุดแห้งมาก บางจุดดูช้ำ บางจุดมีทั้งแห้งและช้ำ ปนกับความฉ่ำ พื้นที่แต่ละจุดมีธรรมชาติหลากหลายเกิดขึ้นตามส่วนผสมที่แตกต่างกัน ในร่องในหลุมก็มีการสะสมตัวไม่เท่ากันครับ ความหลากหลายที่แยกกันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติตามอายุที่สะสมตัวมาเรื่อยๆ มือคนทำไม่ได้หรอกครับ ธรรมชาติ 400 ปี เพื่อนๆเช็คความแตกต่างในจุดใหญ่ๆ และหาความหลากหลายที่อยู่ในจุดเล็กๆ อย่าลืมนะครับ เรามาเช็คมวลสารกันต่อนะครับ มวลสารส่วนมากที่พบในพระนางพญาองค์นี้จะเป็นในกลุ่มของแร่ เช่นซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้ว แร่ซิลิก้าเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการสร้างเครื่องปั้นดินเผามานานหลายพันปีแล้วครับ ลักษณะจะมีทั้งใสและขุ่น สีหลากหลายแต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวหรือขาวอมเหลือง แร่สีดำหรือว่าน้ำตาลอมดำ แร่สีส้มอมแดงเป็นจุดๆจ้ำๆกระจายอยู่ตามเนื้อพระ การดูมวลสารในพระเนื้อดินเผาเก่า เราจะดูความเหี่ยวช้ำจากการผ่านแรงไฟมา ดูการอยู่ร่วมกับเนื้อดินและคราบน้ำว่าน รวมถึงตัวประสานเนื้อแห้งๆช้ำๆ มวลสารอยู่กับดินมาแล้ว 400 กว่าปีนะครับ ดังนั้นไม่ควรจะดูลอยไปทั้งหมดครับ สิ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ ผิดเนื้อไม่มี ผิดพิมพ์มีไม่ได้ ตำหนิไม่มีจริง เราจะดูพระเก่าเราต้องหาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นั่นคือการเปลี่ยนสภาพที่เป็นไปตามอายุครับ พิมพ์ทรงหรือตำหนิเป็นสิ่งที่คนกำหนดขึ้นจากพระในมือของพวกตัวเองทั้งสิ้นสำหรับใครที่ยังเชื่อว่าพิมพ์และตำหนิเป็นหลักการในการศึกษาพระเก่าทั้งที่ไม่มีแม่พิมพ์ก็ตามการศึกษาของแต่ละคนครับ เราไม่ได้ขัดแย้งกัน เพราะ 4 มีนาเองก็เริ่มต้นมาแบบนั้นเหมือนกัน พิมพ์ตำหนิเชื่อในชื่อคนสุดท้ายก็พบว่ามันไปต่อไม่ได้ครับล็อกตำหนิมา10จุดแปะตำหนิไว้20จุดบ้างแต่เนื้อตึงเงาชั้นผิวไม่มีพระ400ปีนะครับธรรมชาติจะดูเท่ากันไปทั้งหมดศึกษาแบบนั้นก็จะมีแต่คำถามใหม่ๆเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้นครับ ทุกคนสามารถเรียนรู้และดูพื้นฐานพระเครื่องของตัวเองได้แน่นอนครับเริ่มต้นจากการสงสัยแล้วตั้งคำถามพระนางพญาจะแท้ไม่ได้แค่ดูที่การตัดขอบดูที่ทรงเกตเสียนจะกลมจะลีตรงไหนติดชัดไม่ชัดไหลยกไม่ยกเส้นนั้นต่อเส้นนี้เส้นนี้เชื่อมเส้นไหนแขนซ้ายกลางแขนขวาห่างศอกยกหน้าอกนูนด้านหลังมีรอยนิ้วมือคมๆชัดๆเหมือนอ่านแคตตาล็อกครับเพื่อนๆครับเคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าข้อความแบบนี้เป็นการอธิบายความเป็นพระแท้หรือแค่เป็นการอธิบายความเป็นพระเขาจนถึงพระในรูปที่อธิบายแบบนั้นกันมานานหลายปีเพื่อนๆเคยเห็นอะไรกันบ้างเห็นความเป็นดินเผาที่ผ่านธรรมชาติผ่านอายุมาแล้ว400 ปีแค่ไหนครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนและทุกข้อความที่ส่งมาทักทายกันเสมอขอบพระคุณมากๆครับพระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจครับ